ขอต้อนรับเข้าสู่ Auto Update ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับเรียกว่าเป็น New นะครับ Hyundai Creta Black Edition ครับซึ่งบริษัท Hyundai Mobility ประเทศไทยครับเรียกว่าเปิดตัวใหม่ครับกับคอลเลกชันใหม่เลย มีเพียงแค่ ห้าสิบ คันนะครับแล้วก็สามารถที่จะจับจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งเจ้า Hyundai Creta Black Edition ครับเรียกว่า Start Smart Your Life ครับในคอนเซปต์ของเขาในการปรับเปลี่ยนรูปโฉมเป็นแบบสีดำ Black Edition แบบนี้ดูแล้วคมเข้มมีความดุดัน แถมมีสิ่งที่ปรับเปลี่ยนออกไปนะครับจากที่เริ่มต้นมาเมื่อเปิดตัวไปเมื่อประมาณมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าที่ถูกออกแบบมาสไตล์ของ diamond หรือว่าสไตล์ของเพชร มีส่วนที่เป็นเหลี่ยมสันและก็เหลี่ยมคมในรูปแบบของเพชรนะครับรวมไปถึงไฟหน้าที่เป็นแบบ Hidden แอล อี ดี หรือว่าเป็นแบบ Hidden Light คือไฟหน้าที่ถ้าเราดับเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว จะดูเรียบเหมือนกระจังหน้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เกิดการสตาร์ทรถขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี daytime running light ขึ้นมาทำให้เห็นว่านี่คือในส่วนของไฟหน้า แต่ถ้าดับเครื่องปั๊บเป็น hidden light ทันทีเลยนะครับนี่คือส่วนที่ปรับเปลี่ยนไปในส่วนของกระจังหน้า อีกหนึ่งอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปในห้องโดยสารจะมีในส่วนของ glove box นะครับหรือว่าเป็น glove ที่มีเรื่องของระบบปรับอากาศที่เข้าไปในห้องโดยสาร แล้วก็มีในส่วนของกล่องตัวเนี้ยที่คุณจะสามารถใส่พวกเครื่องดื่ม น้ำอัดลมที่เป็นกระป๋องใส่ได้ถึงหกกระป๋องเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะรักษาอุณหภูมิตามอุณหภูมิแอร์ในรถยนต์ มันเหมาะมากเลยกับใครที่เดินทางในลักษณะที่เดินทางไกล แล้วต้องการที่จะไม่อยากจะแวะพักเพื่อจะซื้อน้ำคุณใส่เครื่องดื่มได้ถึง หก กระป๋องใส่ไปใน glove box ตัวนี้ครับจะใช้ความเย็นของ Air Condition เข้ามาเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำอัดลมนั้นเย็นตามอุณหภูมิในห้องโดยสารเลยนะครับอีกหนึ่งส่วนในเรื่องของล้อที่ถูกปรับเปลี่ยนไปในขอบ สิบเจ็ด แต่ว่ามีการออกแบบลายใหม่นะครับพอมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลัง แล้วก็ความสวยงามและความดุดันคมเข้มของเจ้า Hyundai Creta Black Edition นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของภายในที่ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำคมเข้ม ตัวเบาะวัสดุถูกออกแบบใหม่นะครับคอนโซลด้านข้างถูกออกแบบใหม่ให้มีวัสดุที่ถ้าใครได้สัมผัสแล้วจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันปรับเปลี่ยนไปแล้วมันนุ่มขึ้น ระบบช่วงล่างนะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนไปให้มีความนุ่มมากขึ้น แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้ผมว่าแนะนำควรจะมาลองหรือว่าควรที่จะมาสัมผัส แล้วก็ไปลองทดสอบได้ที่โชว์รูมนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ยังคงมั่นใจกับระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส หรือว่าระบบความปลอดภัยทั้งหลายทั้งแหล่ในตัวรถของ Hyundai Creta ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วยเบรกเตือนการชนนะครับหรือว่าจะช่วยเบรกในส่วนของด้านหลัง แล้วก็เตือนการชนในส่วนของด้านหลัง ระบบถุงลมนิรภัย หรือว่าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบต่างๆ ตัวนี้ยังคงมีเหมือนเดิม แล้วก็มีความปลอดภัยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเจ้า Hyundai Creta Black Edition ตัวนี้ราคาที่เปิดออกมานั้นอยู่ที่ เก้าห้าเก้า นั่นคือ เก้าแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกลงจากตัวเดิมครับ ที่เคยเปิดตัวไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นั่นคือในส่วนของ Hyundai Creta Black Edition มีเพียง ห้าสิบ คันเท่านั้น แต่นอกจากนี้แล้วยังมีในอีกหนึ่งส่วนครับ นั่นคือ hyundai Creta ในลักษณะของ Two Tone ซึ่งมีให้เลือกถึง สี่ รุ่น สี่ แบบ สี่ สไตล์ด้วยกันนะครับ ความปลอดภัยหรือว่าจะเป็นระบบต่างๆ นั้นยังคงไม่แตกต่างกัน ระบบเครื่องยนต์ครับยังคงเหมือนเดิมครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหรือว่า พันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับผมเรียกว่าพอตัวครับในการเดินทางในลักษณะที่ใช้เป็นครอบครัวเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะครับ ทั้งหมดเลยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครับหรือว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ hyundai Creta รุ่นใหม่ที่เปิดโฉมใหม่ เว้นเจ้า Black Edition คันนี้ครับอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีความดุมีความคมเข้ม ผมอยากให้คุณผู้ชมครับได้ลองดูหรือว่าลองสัมผัส หรือว่าไปลองทดสอบรถได้ที่โชว์รูมของ Hyundai ทั่วประเทศครับ และคุณจะรู้ว่า Hyundai Creta ไม่ว่าจะเป็น Two Tone หรือว่าเป็น Black Edition นั้นเหมาะสมกับรถครอบครัวในสไตล์บ้านเราแบบนี้ครับ